ชักจะไม่อยากรู้จักด้วยแล้ว
เอาเองก็ทำบุญ
จ้องจะให้เอาเงินรางวัลไปทำบุญตะพื้น
ขอบคุณนะครับ
แต่เราก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เราก็ไม่ทำสิ เราทำแต่ว่าเราทำ
ตามกำลังศรัทธา
ใช่ทำยังไงทำกำลังที่เรามีน้อยก็ทำน้อย เยอะก็ทำเยอะเพราะเลยมันอมยิ้มอะไร ก็ยืนตรง ทำไมล่ะเพื่อนคนเราเกิดมามันทำไม
คนเราเกิดมาเนี่ยจะรวยจะจนก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและทุกคนเนี่ยเกิดมาย่อมแตกต่างกันนะมีทั้งสูงต่ำดำขาวว่าจริงไหมล่ะ
ใช่ จริงเพราะเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันวาสนาไม่เท่ากันนะก็ดูอย่างนิ้วเราสิยังไม่เท่ากันเลยเห็นไหมถ้านิ้วทุกนิ้วมันเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแตกต่าง ไหนลองลำสิ ว้าวไหนลองจับที่ลูก เนี่ยจำไว้นะ ลุงอ่ะจะเป็นคนเกาะหนูกินในภายภาคหน้า เราสัญญากันแล้วนี่จับมือแล้วด้วยไม่สนหรอก
ทำไมหลอกเด็ก
หลอกให้จับมือสัญญา
เฮ้คุณเชียง แต่จะว่าไปเนี่ยก็ดูอย่างชีวิตของฉันราชันสิ
ทำไมอ่ะ
พ่อฉันเนี่ยเป็นถึงผู้สำเร็จราชการในเมือง แต่ก็ยังไม่วายต้องพาฉันมาฝากไว้ที่สำนักดาบพ่อครูใหญ่ พ่อเคยเล่าให้ฉันฟังนะ
ฟังว่า
ว่าฉันราชันมีแม่ชื่อว่าแม่ลำชีแล้วก็มีพี่น้องฝาแฝดอีกคนนึงแต่ว่าก็ต้องแยกย้ายพลัดพรากจากกันไปเมื่อครั้งศึกเมืองแคลงซึ่งมันก็หลายปีมาแล้วและที่พ่อเนี่ยพาฉันมาฝากไว้ที่สำนักดาบพ่อครูใหญ่ก็20
อ๋อ
ปีแล้วด้วยจนตอนนี้นะฉันไม่มั่นใจเลยถ้าหากว่าฉันได้เจอพ่อออกดวงชาติเนี่ยฉันจะจำหน้าพ่อเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยมันก็ไม่ได้นานถึงขนาดที่จะจำพ่อตัวเองไม่ได้หรอก
แต่มันก็นานเหมือนกันนะคุณเชียง
แต่ว่าก็ยังดีนะดวงยังดีอยู่ตรงที่ว่าไม่มีแม่แต่ก็ยังมีพ่อให้คิดถึง ไม่เหมือนกับฉันเลยฉันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า
ก็จริง เฮ้ย เป็นอะไรนะ
เด็กกำพร้า
พูดถึงเด็กกำพร้าในสำนักดาบพ่อครูใหญ่เนี่ย ก็ไม่ได้มีแกคนเดียวนี่คุณเชียงมีตั้งหลายคน
มี เยอะพ่อครูเนี่ยเขาเลี้ยงหมด
แต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งนะคุณเชียงไอคนนี้เป็นเด็กกำพร้าแต่ว่าชีวิตของมันเนี่ยนะทั้งน่าสงสาร น่าเวทนา <laughs> ก็น่าขำ
น่าสงสารน่าเวทนาและก็น่าขำ
ใช่
เฮ้ยเคยเจอคนแบบนี้บ้างไหมเนี่ยเคยไหมก็น่าสงสารน่าเวทนาและก็น่าขำ
ไม่ เคยไหม
ไม่เคยพี่
ไม่เคยเหรอ
เห็นไหมใครจะไปเคยรู้ถ้าหากว่าไม่สนิทกันจริงๆนะไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับ
เรื่องนี้เป็นความลับลองเล่าให้กูฟังได้ไหมล่ะ
เอาคุณเชียงก็พูดอยู่ว่าเป็นความลับแกจะมาถามฉันทำไมเนี่ย
ก็เก็บไว้เป็นความลับไงเพราะว่ารู้แล้ว
แต่ว่าอย่าไปบอกใครแล้วก็แล้วกัน ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังชีวิตของเด็กกำพร้าคนนี้เนี่ยนะมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เรื่องเป็นไง
พ่อครูใหญ่เนี่ยกำลังจะเดินทางเข้าไปในวังหลวงเพื่อจะไปสั่งตีดาบแต่ทีนี้เนี่ยระหว่างกลางทางเนี่ยสายตาพ่อครูใหญ่เนี่ย เหลือบไปเห็น หมา ตัวสีเขียวเพศเมีย คาบเด็ก
อืม
มาขวางหน้าพ่อครูใหญ่
หมาสีเขียว
เอาเด็กเนี่ยมาวางไว้ตรงหน้าพ่อครูใหญ่
อืม
มันก็มองหน้าเด็กแล้วก็มองหน้าพ่อครูใหญ่แล้วก็มองหน้าเด็กแล้วก็มองหน้าพ่อครูใหญ่ น้ำตามันเนี่ยไหลพรากเลยนะคุณเชียง
โอ้ยตายแล้ว
แปลกไหม
มันรักลูกมัน
ก็ใช่ไงทีนี้พ่อครูใหญ่เนี่ยก็คงรับรู้ได้ว่าแสดงว่าหมาตัวนี้ตั้งใจจะฝากเด็กคนนี้ให้พ่อครูใหญ่เนี่ยได้ดูแลชุบเลี้ยงพ่อครูใหญ่ก็เลยรับเด็กคนนั้นมาเลี้ยง
เออ อืม เออ
จนถึงทุกวันนี้ไอ้เด็กคนนั้นก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรานี่แหละคุณเชียง
เออแล้วใครวะใครวะ
แต่ว่ามันก็วิ่งหนีพ่อครูใหญ่ไปเลยนะวิ่งจากไป
เออ เออ
น้ำตานี่ไหลเป็นทางเลยคุณเชียง
เออ
แปลกมากเลย อยากเห็นเนอะ ร้องไห้แล้วขำแล้วนะ
ขำหรือร้องไห้เนี่ย
เอ้าน่าสงสารน่าเวทนาแล้วก็น่าขำ
<laughs>
เฮ้ย เองจะทำไง เฮ้ยใครวะบอกกูหน่อยสิ ทำได้ไหมร้องไห้แล้วก็หัวเราะอ่ะทำดิ
ไหนทำสิ
น่ะก็ทำเหมือนกันเลย
ก็พี่บอกให้ทำเองอะ
เออ
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าชีวิตเด็กกำพร้าคนนี้น่าสงสารน่าเวทนาแล้วก็น่าขำ
ใครอ่ะ
แมวบอกแค่นี้พอแล้วคุณเชียงเดี๋ยวนิสัยแกเนี่ยชอบไปล้อคนอื่นเขา
ไม่ล้อหรอกเดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวก็อายทั่วสำนักดาบกันพอดี
ไม่ล้อเดี๋ยวให้มันไปซื้อของแล้วถ้าเกิดไม่ยอมไปเราจะได้พูดด้วยว่าโถลูกอีเขียวหมาคาบ
นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำเลยไม่น่าคุยเลย
นะบอกกูหน่อยนะ
บอกก็ได้ แต่ว่าแกต้องรับปากก่อนว่าจะไม่ไปล้อมัน
จ้ะ
สัญญานะ
สัญญา
ลูกอีเขียวหมาคาบตัวนั้นน่ะก็คือ แกนั่นแหละคุณเชียง
โถลุยเขียวหมาข้าม
เฮ้ย อย่าไปล้อพี่นะ
มึงห้ามมันก่อนเลย ห้ามมันก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อกูได้ยังไงทำหมาถ้าท้องมัน